สวัสดีครับ วันพรุ่งนี้จะพาไปส่งพี่สาวขึ้นรถตู้นะครับผม ดีใจมากเลย
ส่งแล้วแหละ นั่นน่ะส่งแล้วบอก
ช่วงนี้เดินทางกำลังน่าจะเป็นกิโลเมตร มันไกลเกินไปนะครับ ในใกล้กับบ้านเราก็ รู้สึกก็สนุกสนานไปเลย แล้วก็มันไปด้วย ทีนี้เนี่ยมันก็ ขับรถอยู่บ่อยๆก็ บรรยากาศก็ดีที่สุดในโลกนี่ อย่างอรัญญานามวงศ์
What can I say? Please recognize I'm trying, baby. I feel why, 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 why. It's me, I feel why, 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 why.
พร้อมออกอุบายว่าพินป่วยไม่สบายให้แม่ไปดูหน่อย แม่เรียกพินด้วยความห่วงกลัวลูกเป็นอะไรไป แท้จริงแล้วพินได้อยู่นอกบ้านพร้อมกับถังน้ำมัน
ไม่ลงทางไม่ได้หรอกนะ
ที่ราดบ้านและพร้อมจะจุดไฟ กว่าแม่จะรู้ตัวไฟ
ช่วงนี้กำลังเดินทางด้วยรถนักโปนะครับ แล้วก็เส้นทางเข้าใช้สุดท้ายเลยอ่ะ วันนี้มันก็สนุกสนานเลยอ่ะ วันนี้เนี่ยรถน่าจะเสียหายนะครับ เกรงใจว่าวันนี้มันก็ คำบรรยายเนี่ยมันก็รู้สึกดี แล้วก็บางครั้งก็มาช่วยเวลาไหนนี่ อย่าง ทนายเนี่ยฟ้องเรื่องMeoStarwars มันแห่หน้าไปเรื่อยๆนะครับ รถมันก็มันฟังมันไปเรื่อยๆนะ โอ้ เดี๋ยวมันเข้ามาแล้วก็ ว้ายใครวะนับโปแน่ๆเลย <laughs> หมาจนเลยอ่ะ มันสนุกสนาน ประหลาดแน่เลย
มิวยกเลิกบันทึกวิดีโอสิ
<laughs> อะไรกันแม่
มิวเลิกก่อน
พี่ตาวเดี๋ยวขอเลิกก่อนนะ เดี๋ยวจะถับไปที่ศรีราชาก่อนนะ เจอกันใหม่นะ
บ่เห็นจอย
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้มันน่าจะกินอาหารหรือกินแรงเพื่อนที่ไหนนะ
ขนาดสั้นสูงสุดลิงยัง
สวยๆเลยครูเบน
มีโอแม่บอกว่ายังไง
เคยพ่อคือกัน
คือว่ามันบ่นอนทันตอนเด็กน้อย
นอนบ่นอนมันก็
ยางลบไปให้เพื่อน และเพื่อนก็โยนกลับมา เธอรีบลอกคำตอบลงในกระดาษอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ นั่น พวกเธอทำอะไร อินดี้สะดุ้งโหยงจนปากกาหลุดมือ
ไปย้ำออกมาต้อง
ก็ไก่ย่างแล้วก็หอยแครง
ช่วงนี้ กำลังเลี้ยวขวาไปกันอยู่นะครับผม ชีวิตทำไมอาจเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดนั้ แต่หัวใจ ของคน
ถ้าหากวันนี้เธอไม่จาก
ตั้งชั้น 5ร้อนก็ร้อนพัดลม
มีแต่แอร์เนาะ
ใช่ไหม
อาหารก็น่ากินชะมัดเลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศตกแต่งและอาหารก็สวยอยู่ดีนะ ความอรุณออกอุบาย
อาจารย์ผู้คุมสอบหยิบยางลบที่มีคำตอบและกระดาษคำตอบของอินดี้ขึ้นมา จากนั้นก็กากบาทสีแดงลงบนหัวกระดาษแล้วไล่เธอออกจากห้องสอบไปที่โรงเรียนเพื่อแจ้งว่าเธอหมดสิทธิสอบและถูกปรับตกเนื่องจากลอกข้อสอบ แต่เพราะเธอทำผิดครั้งแรกทางโรงเรียนจึงลงโทษแค่ให้สอบตกวิชานี้และสามารถสอบซ่อมได้ใหม่และคาดโทษไว้หากลอกข้อสอบอีกครั้งอาจโดนโทษสถานหนักถูกสั่งพักการ